ครับ อีกหนึ่งเหลี่ยมครับราคาเดือดอีกแล้วนะครับหัวแปรนะครับเหลี่ยมนี้ก็แพนรามสองครับลงมาแทนสุชาติหัวระเบิดนะครับ สุชาติหัวระเบิดนี่ได้ไปแต้มเดียวนะครับเอาครับแพนรามสองครับ จะลงมากู้หน้าครับ สองต่อหนึ่งครับ โอ้เสิร์ฟดีครับโอ้โห แค่ลงไปนี่ราศีคมหน่อยครับ ครับออกตัวไปสามต่อหนึ่งครับตอนนี้หนุ่มบางพลี
ถูกไหม
ตีไปที่เปิ้ลครับ ยกมา
โอ้ยล้นแล้ว
โอ้ล้นนะครับ หนึ่งต่อสามครับกาฟิว หน้าซ้ายครับ
ช้าๆ โอ้ยมงขวางขนาดนี้
สามต่อหนึ่งครับ เข้าช่องกลางครับกาฟิล ลากเองครับ เด็ดขาดครับลูกนี้ครับกาฟิล หนึ่งต่อสามครับ
เออโป่งไม่ออกนะอย่า
ล้น ไม่ล้นครับโอ้โหได้ความสูงครับ
เออมาเสิร์ฟเลยทีนี้มาเสิร์ฟเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสิบห้าต่อห้าสี่
แผนกกวน
สามต่อหนึ่งครับ
โอ้ยเสิร์ฟโอ้ย
ครับเปิ้ลโรยมาครับกาฟิว
<laughs>
เราเกี่ยวหน่อยครับนะแพน หนึ่งต่อสามครับ หน้าขวาครับหนุ่ม
เฮ้ยชัก
ยงสวยครับ
เฮ้ยเกี่ยวหน่อยเกี่ยวหน่อยฝั่งนู้นเออต่างคนต่าง
สามต่อหนึ่งครับจุดพุไปครับ เปิดโรยมาสวยครับยอดครับ
ห่างแล้ว ว่าแล้วลูก
เกี่ยวได้ครับ
ลูกลูกเปิดเมื่อกี้ ลูกหยอดอย่างเงี้ยเปิด ได้ ถามน้ำมันดิน้ำมัน
หนึ่งต่อสามครับ
น้ำมัน
ออกหลังนะครับ
ออก ข้างนอกจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้
หนึ่งต่อสามครับกาฟิลเสิร์ฟพลิกเน็ตมาครับ ดูครับหนุ่มบางพลียงสวยครับ
โอ้
โอ้โหตีบิดลูกนี้ครับ
ตีเปลี่ยนทาง
ครับปรีดีครับไล่มาครับเป็นสองต่อสามครับ
ติดเน็ตเลย
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เสิร์ฟจี้มาที่แพนครับ เกี่ยว <laughs> ต้องให้สองดาบครับ
เออสี่ห้าสี่ห้าสี่
มีแต่ตะกร้อขี้เมาครับ หอบแล้วครับยังต้นเกมอยู่เลยนะครับ
เหมือนเสิร์ฟเลยดีกว่า เหมือนเสิร์ฟสักพัน
สามต่อสองครับ แทงไปครับเปิ้ล โรยมา โอ้โห ลูกนี้ช็อตดีครับ สองต่อสาม เปิดเติมออกครับ สองต่อสามครับ ยกห่างครับ ตีติดเกี่ยวกับฟิว เกี่ยวไม่ได้ครับเอาครับสามเท่ากันครับ ครับ สามต่อสามครับลมพัดมาพอดีครับเอานมบางพลี ชูดขึ้นไปครับ จุดผู้ไปครับ โอ้โหลั่นไปครับกลายเป็นดีครับสี่ต่อสามครับ เอาครับกาแฟเปิดหัว ยกสวยครับ หยอดเนียนเหลือเกินครับ ครับ เปิดหัวครับ นมโรยสวยครับ สี่ต่อสามครับ ตัดหยอดไม่ข้ามครับ สามต่อสี่ สี่เท่ากันครับเอาสูสีครับ สี่ต่อสี่ครับ เปิดหัวครับ ยกล้นแล้วครับเอาแล้วครับ กลับขึ้นมานำครับปรีดีสี่สิบสองครับ ห้าต่อสี่ครับ เปิดด้วยหัวครับ เกี่ยวได้ครับ โยกไปใหม่ครับ เอาครับเปลี่ยนทรงครับ สี่ต่อห้าครับ เปิดไม่ดีครับลูกนี้ แต่ยกมาดีครับเอาครับ ห้าต่อสี่ครับไล่มาที่แพนครับเปิดไม่ออกครับ เกี่ยวครับกาฟิลครับลูกสองลูกสามมาแล้วครับหยอดครับเปิดด้วยหลังเท้า โอ้ติดเกี่ยวกาฟิลครับ กดไม่ลงเลยครับ หกต่อสี่ครับ เปลี่ยนฝั่งนะหกแต้มนะครับ หกต่อสี่ครับปรีดีเสิร์ฟต่อครับ ออกหลังนะครับ ดูเกมรับครับ สี่ต่อหกครับกาฟิลเปิดครับ เปิ้ลโรยสวยครับ เอาครับเปิดได้ครับแทน ขยับแต้มครับไล่มาครับ ห้าต่อหกครับ ไล่หน้าขวามาครับ เปิ้ลดันสวยครับ หกต่อห้าครับหน้าขวาครับ ยอครับ เจ็ดต่อห้าครับมาครับแพน ยกสวยครับ ห้าต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟให้กาฟิลครับ ยกห่างครับ หนุ่มโอ้โหแพนไม่ได้ถอยเปิดครับลูกนี้ อ่าแต้มยังไม่ขึ้นครับ เจ็ดต่อห้าครับ จี้ไปที่แผนครับ ห้าต่อเจ็ด ครับ ลากเอง เปิดได้ครับแพน ตีครับติดหัวครับกาฟิวเก็บได้ครับแล้วก็เดี่ยวอยู่แล้วครับ
โอ้โหเทพที่หมายลูกนี้ยอมเว้ย
สุดยอดเลยครับลูกนี้ครับ
ยอมลูกนี้ยอม เยี่ยมมากลูก
เจ็ดต่อห้าครับ ห้าต่อเจ็ดครับแพนไปเสิร์ฟบ้างครับ มากาฟิวก็เปิดง่ายๆครับ เอาครับ ไม่เนียนครับลูกนี้ ล้นคืน เปลี่ยนส่งครับ แต้มครับไม่ขยับเลยครับ เจ็ดต่อห้าครับ เกี่ยวได้ครับ ขยับแต้มครับ ล้นมาอีกแล้วครับฝั่งโน้น หยอดคืนเอาครับ เอาใครยกอ่ะหน่อย สวัสดีพี่งามด้วยนะครับ เก้าต่อห้าครับ โอ้ลูกนี้เช็คผิดนะครับ สิบต่อห้าครับ แอนเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ หยอดครับกาฟิวยังช่วยได้เยอะนะครับ ดูครับ ล้นมาแล้ว โอ้หน้าขวาครับ ขึ้นแท่นเลยครับโอ้โห สดจริงๆครับน้องกาฟิวครับ สิบเอ็ดห้าครับตามเดียวเกมครับแทนเปิดหัวครับนุ่ม ติดเกี่ยวหมดเลยครับ ทางโน้นเกมเกี่ยวไม่ได้นะครับ
แกเลยเพน ลูกนี้